สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่ามันเกี่ยวอะไรกันการคูณและการหารเนี่ย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่ครับนักเรียน แล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนอะไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน บนโต๊ะของครูมีอะไรอยู่ครับนักเรียน เห็นไหมครับ โอ้ มีขนมเค้กอยู่กี่จานครับนักเรียน มีขนมเค้กอยู่ 4 จาน จานละกี่ชิ้นครับ นับให้คุณครูดูหน่อยครับนักเรียน 1 2 3 4 5 มีขนมเค้กอยู่ 4 จาน จานละ 5 ชิ้นครับนักเรียน อย่างนี้คุณครูสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณได้ไหมครับ ว่าขนมเค้ก 4 จาน จานละ 5 ชิ้น มีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นครับนักเรียน เขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น4 คูณ 5 นั่นเองถูกไหมครับ 4 มาจากไหนครับ 4 ก็คือจำนวนจาน ก็คือจำนวนกลุ่ม 5 ก็คือจำนวนขนมเค้กที่อยู่ในแต่ละจาน ก็คือ 5 ชิ้น 4 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน หาคำตอบได้ไหมครับ ได้เท่าไหร่ครับ 20 นั่นเอง นักเรียนทำอย่างไรครับ ท่องสูตรคูณแม่ 4บางคนบอกว่าท่องสูตรคูณแม่ 5 ใช่แล้วครับ ท่องสูตรคูณแม่ 4 ก็ได้ หรือท่องสูตรคูณแม่ 5 ก็ได้นะครับ4คูณ5เท่ากับ 20 แสดงว่าคุณครูมีขนมเค้กอยู่ที่โต๊ะทั้งหมด 4 จาน จานละ 5 ชิ้น มีขนมเค้กทั้งหมด 20 ชิ้นนั่นเอง4คูณ5เท่ากับ 20 เอ๊ะ แล้วคุณครูจะมาสอนเรื่องการหารไม่ใช่หรือครับ ใช่แล้วครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารครับนักเรียน หลังจากเรียนรู้คลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะเขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ครับ เป็นอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีขนมเค้กอยู่ 4 จาน จานละ 5 ชิ้นใช่ไหมครับ ในรูปภาพคุณครูก็ทำรูปเป็นขนมเค้กจานละ 5 ชิ้นเหมือนกันครับ อย่างนี้เราเขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมครับมีขนมเค้กอยู่4คูณ5เท่ากับ20ชิ้น4ก็คือจำนวนจาน5ก็คือจำนวนเค้กในแต่ละจาน นะครับ เขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น4คูณ5เท่ากับ20นักเรียนยังคงจำได้นะครับเราเรียนเรื่องการคูณมาแล้ว เอ๊ะแล้วอย่างนี้จะเขียนอยู่ในรูปของการหารได้ไหมครับ ใครจะบอกคุณครูได้บ้าง ใบบัวบอกคุณครูว่าเขียนอยู่ในรูปการหารได้เป็น20หารด้วย4เท่ากับ5เอ๊ะทำไมใบบัวเขียนอยู่ในรูปการหารได้เป็น20หารด้วย4เท่ากับ5ครับ เพราะใบบัวมองเห็นเค้กอยู่ทั้งหมด20ชิ้น แบ่งใส่จาน4จาน นะครับแบ่งใส่จาน4จานจะได้จานละ5ชิ้น สามารถเขียนอยู่ในรูปของการหารได้เป็น20หารด้วย4เท่ากับ5เก่งมากครับ แบ่งใส่จาน4จานจะได้จานละ5ชิ้น เราเรียนเรื่องการหารในคลิปที่1คลิปที่2มาแล้วนะครับ แสดงว่าใบบัวมองเป็นกลุ่มครับนักเรียน มองเป็น4กลุ่มได้กลุ่มละ5ก็เลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้เป็น20หารด้วย4เท่ากับ5ครับ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับที่ใบบัวตอบแบบนี้ และเขียนอยู่ในรูปการหารได้เป็นแบบอื่นอีกได้ไหมครับ ใครจะตอบคุณครูดีครับ แก้วตา แก้วตามองเห็นเป็น20หารด้วย5เท่ากับ4ครับนักเรียน เอ๊ะทำไมแก้วตามองเห็นเป็นแบบนี้ครับ อ๋อแก้วตามองเห็นขนมเค้ก20ชิ้น แบ่งใส่จานจานละ5ชิ้น ได้4จาน แสดงว่าแก้วตาเนี่ยมอง เห็นเป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม มีจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มกลุ่มละ5ได้4กลุ่มนะครับแบ่งขนมเค้ก20ชิ้นใส่จาน จานละ5ชิ้น ได้4จาน เพราะฉะนั้นเขียนในรูปการหารได้เป็น20หารด้วย5เท่ากับ4ครับ เก่งมากครับเก่งทั้งใบบัวเก่งทั้งแก้วตาเลยครับ อย่างนี้ คุณครูจะสรุปว่า เราสามารถเขียนเป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้แบบนี้ครับนักเรียน4คูณ5เท่ากับ20คุณครูมองอยู่ในรูปของการคูณ มีขนมเค้ก4จานจานละ5ชิ้น4คูณ5เท่ากับ20 20เป็นผลคูณของ4กับ5นะครับ และก็เขียนอยู่ในรูปการหารได้เป็น20หารด้วย4เท่ากับ5มองเห็นขนมเค้ก20ชิ้นแบ่งใส่จาน4จาน ได้จานละ5ชิ้น20คือผลคูณของ4กับ5นักเรียนสังเกตนะครับ20ครูขอเปลี่ยนปากกาแป๊บนึงครับ 20 คือผลคูณของ 4 กับ 5 ใช่ไหมครับ20 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 5 ผลคูณของ 4 กับ 5 เมื่อหารด้วย 4 จะเท่ากับ 5 อีกรูปการหารอีกรูปหนึ่งนะครับ ประโยคสัญลักษณ์การหารอีกแบบหนึ่งที่เห็นได้ก็คือ 20 หารด้วย 5 เท่ากับ 4 มีขนมเค้ก 20 ชิ้น แบ่งเป็นจานจานละ 5 ชิ้น นะครับแบ่งใส่จานจานละ 5 ชิ้นได้ 4 จาน นักเรียนสังเกตนะครับผลคูณของ 4 กับ 5 ก็คือ 20 ใช่ไหมครับผลคูณของ 4 กับ 5 เมื่อหารด้วย 5 จะเท่ากับ 4 นะครับเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ 3 บรรทัดแบบนี้ครับบรรทัดแรก4คูณ5เท่ากับ 20 20 หารด้วย 4 เท่ากับ 5 20 หารด้วย 5 เท่ากับ 4 ครับนักเรียน ไปดู อีกตัวอย่างครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนเห็นอะไรที่อยู่บนจอครับ ขนมเค้กอีกแล้วครับขนมเค้กอยู่ในกล่อง มีอยู่กี่กล่องครับ มีขนมเค้กอยู่3กล่อง กล่องละกี่ชิ้นครับนักเรียน กล่องละ7ชิ้นเนาะ1 2 3 4 5 6 7มีขนมเค้กอยู่3กล่องกล่องละ7ชิ้น อย่างนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณได้ใช่ไหมครับเขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็นอย่างไรครับ คูณมาช่วยตอบให้ครับมีขนมเค้ก3คูณ7เท่ากับ21นะครับมีขนมเค้กอยู่3คูณ7เท่ากับ21ชิ้น3คือจำนวนกล่อง7คือจำนวนเค้กในแต่ละกล่อง ได้เท่ากับ21ชิ้น21มาจากไหนครับ ท่องสูตรคูณแม่3ใช่ไหมครับนักเรียนหรือท่องสูตรคูณแม่7ก็ได้ ได้เป็น3คูณ7เท่ากับ21นั่นเอง ขุนมองเห็นเป็นการคูณแบบนี้ครับ แล้วใครมองเห็นเป็นการหารได้ไหมครับ มีใครมองเห็นเป็นการหารบ้าง ต้นกล้าครับต้นกล้ามองเห็นเป็นการหารได้เป็น21หารด้วย3เท่ากับ7มีขนม21ชิ้นจัดใส่กล่อง3กล่อง จะได้กล่องละ7ชิ้น นะครับ ต้นกล้ามองเห็นว่ามีขนมเค้ก21ชิ้น จัดใส่กล่อง3กล่องกล่องละเท่ากันได้กล่องละ7ชิ้น กำหนดจำนวนกลุ่มมาให้ แล้วหาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ได้เป็น21หารด้วย3เท่ากับ7นั่นเอง เก่งมากครับต้นกล้า และใครมองเห็นเป็นการหารแบบอื่นอีกไหมครับ ใครจะตอบ แก้วตามาช่วยตอบครับแก้วตามองเห็นเป็น21หารด้วย7เท่ากับ3ครับ แก้วตามองเห็นขนม21ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ7ชิ้น กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ ก็คือจัดใส่กล่องกล่องละ7ชิ้น หาจำนวนกลุ่ม ในที่นี้ก็คือหาจำนวนกล่อง นะครับ21หารด้วย7เท่ากับ3นะครับกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกล่องคือ7หาจำนวนกล่องได้เท่ากับ3กล่อง21หารด้วย7เท่ากับ3นั่นเอง อย่างนี้คุณครูเอาไปเขียนเป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ไหมครับได้แบบนี้ครับนักเรียน3คูณ7เท่ากับ21สังเกตนะครับ21เป็นผลคูณของ3กับ7ถูกไหมครับ แล้วก็เขียนอยู่ในรูปการหารได้เป็น21หารด้วย3เท่ากับ7 21นี้เป็นผลคูณของ3กับ7เนาะ ผลคูณของ3กับ7เมื่อหารด้วย3จะเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือเท่ากับ7นั่นเอง21หารด้วย3เท่ากับ7เขียนได้อีกแบบแบบนี้ครับนักเรียน เมื่อกี้เรามองเห็นการหารเป็น2แบบเนาะ21หารด้วย7เท่ากับ3หรือเราพูดได้ว่าผลคูณของ3กับ7ผลคูณของ3กับ7คืออะไรครับคือ21เนาะผลคูณของ3กับ7เมื่อหารด้วย7ก็จะเท่ากับ3นะครับ เราเขียนเป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้3บรรทัดแบบนี้ครับนักเรียน แบบนี้นี่เองนะครับ เห็นความสัมพันธ์ไหมครับนักเรียนสังเกตความสัมพันธ์ไหมครับ คุณครูจะสรุปว่าอย่างไรเอ่ยจากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจาก2ตัวอย่างจาก2กิจกรรมที่คุณครูทำมานักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผลคูณของ2จำนวนใด เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นจะได้ผลหารเท่ากับจำนวนที่เหลือ ยกตัวอย่างเช่น 20 ซึ่งเป็นผลคูณของ4คูณกับ5ใช่ไหมครับ20เนี่ยเมื่อหารด้วย จำนวนใดจำนวนหนึ่ง ใน2จำนวนนั้น20หารด้วย4ผลหารที่ได้จะเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ5เพราะ20เป็นผลคูณของ4กับ5เมื่อเอา20ซึ่งเป็นผลคูณของ4กับ5ไปหารด้วย4ก็จะเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือเท่ากับ5นั่นเอง ในทางกลับกัน20ซึ่งเป็นผลคูณของ4กับ5 20เมื่อไปหารด้วย5ก็จะเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ4นั่นเอง20หารด้วย5จึงเท่ากับ4นะครับนี่คือข้อสรุปที่เราสังเกตได้ นะครับว่าผลคูณของ2จำนวนใดเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นจะได้ผลหารเท่ากับจำนวนที่เหลือ นะครับนี่คือข้อสรุปที่เราสังเกตได้จากการทำกิจกรรม2กิจกรรม เอาละเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ฝึกทำครับ ตัวอย่างนี้ครับเติมตัวเลขแสดงจำนวน 8คูณ6เท่ากับ48นี่คือโจทย์กำหนดให้ครับ8คูณ6เท่ากับ48นะนักเรียนท่องสูตรคูณแม่8หรือท่องสูตรคูณแม่6เราก็จะได้48เช่นกัน แล้วเขาถามว่า48หารด้วย8เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเติมอะไรดีครับตรงนี้ ในเมื่อเขาบอกว่า48ซึ่งเป็นผลคูณของ8กับ6นะครับเมื่อหารด้วย8ใบบัวมาช่วยตอบครับ เนื่องจาก48เป็นผลคูณของ8กับ6ดังนั้นผลคูณของ8กับ6ก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะเมื่อหารด้วย8ก็จะเท่ากับ6จึงเติม6ในรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ถูกต้องไหมครับใบบัวเก่งมากเลย ผลคูณของ8กับ6เมื่อหารด้วย8ผลคูณของ8กับ6คือ48เมื่อหารด้วย8ก็จะเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ6นั่นเอง เก่งมากครับใบบัว บรรทัดต่อมาแล้วครับใครจะตอบดี บรรทัดต่อมา ต้นกล้าเป็นคนตอบครับต้นกล้าบอกว่าเนื่องจาก48เป็นผลคูณของ8กับ6ดังนั้นผลคูณของ8กับ6เมื่อหารด้วย6จะเท่ากับ8 48เป็นผลคูณของ8กับ6เมื่อหารด้วย6ก็จะต้องเท่ากับจำนวนที่เหลือจำนวนที่เหลือก็คืออะไรครับก็คือ8นั่นเองเพราะฉะนั้น48หารด้วย6จึงเท่ากับ8เติม8ในสี่เหลี่ยมครับเก่งมากครับต้นกล้า อันนี้คือ ตัวอย่างแรกนักเรียนเข้าใจไหมครับความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน โอ้ข้อนี้นะครับ บรรทัดแรกเขาไม่ได้บอกผลคูณมาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน3คูณ7เท่ากับ อะไรให้เราเติม ตัวเลขแสดงจำนวนลงไปใน สี่เหลี่ยม จำนวนอะไรหารด้วย7แล้วเท่ากับ จำนวนใด เราจะต้องเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงไปในรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะครับบรรทัดที่3 21 หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ7นะครับเราใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณการหารเติมได้ครับใครจะเป็นคนช่วยตอบครับ ออมสินครับออมสินตอบว่า จากบรรทัดแรก ท่องสูตรคูณจะได้3คูณ7เท่ากับ21จึงเติม21ในรูปสี่เหลี่ยมเก่งมากครับออมสินท่องสูตรคูณได้แล้วก็เติม21ลงไปในรูปสี่เหลี่ยม มีวิธีอื่นอีกไหมครับ โอ้ใบบัวบอกว่าสังเกตจากบรรทัดสุดท้าย สังเกตจากประโยคสัญลักษณ์การหารในบรรทัดที่3มี21เป็นตัวตั้ง สังเกตนะครับ21เป็นตัวตั้งซึ่งใบบัวบอกว่า21เนี่ยเป็นผลคูณของ3กับ7ในบรรทัดแรก ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณในบรรทัดแรกจึงเติม21ลงไปในรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่าตัวตั้งนะครับในประโยคสัญลักษณ์การหารจะเป็นผลคูณของ จำนวนของ2จำนวนในบรรทัดแรกนะครับใบบัวสังเกตแบบนี้เลยนะครับจึงตอบว่าเติม21ลงไปในรูปสี่เหลี่ยมได้เช่นเดียวกันครับทั้งออมสินทั้งใบบัวเก่งมากเลยครับเราจึงเติม21ลงไปใน รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับบรรทัดแรก บรรทัดต่อมาแล้วครับใครจะเป็นคนตอบดี ขุนเป็นคนตอบครับแน่นอนครับขุนบอกว่าเติม21ในรูปสี่เหลี่ยมรูปแรก เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกจะต้องเป็นผลคูณของ3กับ7ซึ่งก็คือ21นั่นเองเก่งมากครับ แล้ว21ซึ่งเป็นผลคูณของ3กับ7เมื่อหารด้วย7ก็ต้องเท่ากับ3ก็คือจำนวนที่เหลือนั่นเองนะครับขุนก็เลยตอบว่าเติม3ลงไปในรูปสี่เหลี่ยมรูปที่2นะครับเพราะว่า21หารด้วย7หรือผลคูณของ3กับ7ซึ่งเป็น21เนี่ยเมื่อหารด้วย7ก็จะต้องเท่ากับจำนวนที่เหลือนะครับก็เลยตอบ จำนวนนี้ลงไปครับ ทั้งเติม21แล้วก็3ลงไปในบรรทัดที่2เก่งมากครับในบรรทัดที่3แล้วครับใครจะเป็นคนตอบดี บรรทัดที่3แก้วตาบอกว่าเติม3ในรูปสี่เหลี่ยมครับเนื่องจากผลคูณของ20ผลคูณของ3กับ7นะครับซึ่งก็คือ21เนี่ยผลคูณของ3กับ7เนี่ย เมื่อหารด้วย3จะเท่ากับ7นะครับจึงเติม3ลงไปในรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ทั้งขุนทั้งแก้วตาทั้งออมสินทั้งใบบัวนะครับก็นำเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร มาเติมตัวเลขลงไปใน ช่องสี่เหลี่ยมได้เป็นแบบที่นักเรียนเห็นเลยครับนักเรียนเข้าใจไหมครับ เราจึงสรุปได้ว่าผลคูณของ2จำนวนใด เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น จะได้ผลหารเท่ากับจำนวนที่เหลือนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ อย่างเช่น20ซึ่งเป็นผลคูณของ4กับ5เมื่อหารด้วย4ก็ต้องเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือเท่ากับ5หรือ20ซึ่งเป็นผลคูณของ4กับ5เมื่อหารด้วย5ก็ต้องเท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ4นั่นเอง แบบนี้เองครับนักเรียน เรื่องนี้มีความสำคัญนะครับนักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับจะได้เข้าใจเพราะเรื่องนี้จะต้องนำไปใช้ในเรื่องของการหาผลหารในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้คุณครูจบก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 158 นะคะ และในวันนี้ค่ะ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ